จะได้องค์ประกอบมันครบ ทำแบบเร็วๆภาพเร็วๆอ่ะ ปั๊บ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 ก็เสร็จ ปลูกบ้านจะไม่ออกอะไรเลยไม่หาทุนมา
สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ไร่นะคะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาดูเส้นทาง กาญจนบุรีพนมทวนนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนพอสมควรเลยค่ะ แต่ก็การเดินทางนี่สะดวกสบายนะคะ เส้นทางสายนี้นะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นอากาศร้อนร้อนพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้โควิดนะคะ โอ้ระบาดเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นระมัดระวังเรื่องราวของสุขภาพกันด้วย ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปในที่มันแออัดนะคะ คนหนาแน่นนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไปที่ไหนนี่ก็โอ้โห น่ากลัวมากเลยเจ้าโควิดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาเรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็รอดปลอดภัยจากนะคะ การติดเชื้อโควิดเนี่ยถือว่าเป็นโชคลาภของเราแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วย เมื่อสักครู่อาจจะมีเสียงคนบ่นนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศนะคะ โอ้โห อากาศวันนี้แดดเปรี้ยงปร้างเลยนะคะ ดีนะคะ ไล่โควิดนะคะ แต่เขาบอกว่าจะมีฝนตกลงมานี่ ยังไม่เจอเลยนะคะ ฝนตกนะคะ อ่ะ ตรงนี้ติดไฟแดงค่ะ อยากจะให้ฝนตกลงมานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้ไปทำพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ พื้นที่เกษตรนะคะ ประมาณสามไร่กว่านะคะ หนีโควิดเข้าไร่ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ย เดี๋ยวก็จะอัปเดตกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ
เออนี่หนองขาวถึงแล้ว
ก็ ช่วงที่ผ่านมานี้ก็ไม่ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีอ่าถ้าเกิดว่าเราไลฟ์สดเนี่ยโทรศัพท์มันก็จะมีอุณหภูมิร้อนนะคะ ก็ทำให้โทรศัพท์นั้นก็จะมีปัญหานะคะ
น้องขาว หมู่บ้านหนองขาวมีอะไรน่าสนใจบ้าง
แล้วก็ช่วงอ่าบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านหนองขาวนะคะ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
หมู่บ้านหนองขาวเนี่ยก็จะมี ผ้าขาวม้าร้อยสีแล้วก็มีอ่า ปกติถ้าเกิดว่าไม่เจอสถานการณ์โควิดเนี่ยช่วงสงกรานต์เขาก็จะมีงานด้วยนะคะ งานอ่าไอ้บุญทองบ้านหนองขาว แล้วก็ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีการแห่การละเล่นนะคะ เกวียนงัวนะคะ ประดับประดานะคะ เป็นขบวนเลยนะคะ มาที่อ่าวัดหนองขาวนะคะ ช่วงนี้เราอยู่ที่เนี่ยค่ะเราก็กำลังจะผ่านอ่า หมู่บ้านหนองขาวเขาเรียกหมู่บ้านหนองขาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
มีขบวน
ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
เกวียน ตรงกลางมีแห่ขบวนเกวียนด้วยขบวนเกวียนเยอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่าเราก็จะ พยายามเนี่ยอยากจะไลฟ์สดให้ท่านได้ดูกิจกรรมที่เราทำกันนะคะแต่อากาศมันร้อนมากเลยนะคะ
เที่ยวสถานี
โทรศัพท์ก็กลัวจะไม่ไหวนะคะ ในการที่ถ่ายทำนะคะ
เนาะ สวนสวนผักสถานีตำรวจหนองขาว
ค่ะ
ชม
ก็เนี่ยค่ะก็จะมีนะคะ
เจดีย์ผี
บ้านคนหนองขาวเนี่ยก็ หมู่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านคนร่ำรวยนะ <laughs> ปลูกบ้านตึกนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะทำเรื่องราวของการเกษตรด้วยนะคะทำนา ปีละสองครั้งนะคะ นาปรังนะคะ หมู่บ้านหนองขาวนะคะ
เที่ยวน้ำตาลด้วย
แล้วก็จะมีการทำน้ำตาลสดด้วยหมู่บ้านหนองขาวนะคะ ทำน้ำตาลสด แล้วก็มีลูกตาลด้วยค่ะ ก็ท้องฟ้านี่ก็โอ้สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะก็หมู่บ้านหนองขาว พอหมู่บ้านหนองขาว
มี
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปอ่าดอนดอนเจดีนะคะ
บ้านแม่คุณ บ้านแม่คุณ บ้านแม่คุณตรงนี้ด้วย
ก็
มีที่พัก
ให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูบรรยากาศนะคะ ที่เราจะเดินทางไปทำทำไร่กันนะคะ ไปที่ไร่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนี่โอ้โหอินทผลัมนะ ก็ น่าจะเป็นเทศกาลอินทผลัมได้เลยนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ติดโควิดนี้เขาน่าจะจัดงานเทศกาลอินทผลัมนะคะ เพราะว่า
โอ้ยกิโลละร้อยละ
ตอนนี้เขามีขายตลอดทางเลยนะคะ
เหลือกิโลละร้อย
อินทผลัมแล้วก็
ตัด
ไม่ไม่ค่อยแพงด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเห็นออกมาขายกันมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขานะคะ ขายตลอดทางเลยนะคะ อินทผลัมนะคะ เนี่ยค่ะ
ก็มีน้ำตาลสด ตาลสด
แล้วก็จะมีอ่าน้ำตาลน้ำตาลสดด้วยนะคะ ท่านที่เห็นซุ้มอยู่อ่าข้างๆทางนะคะก็จะมีน้ำตาลสดขาย แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลที่ทำจากต้นตาลนะคะน้ำตาลสดที่เขาเคี่ยวแล้วเป็นน้ำตาลปึกนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขากางร่มนะคะ ขายอยู่นะคะแล้วก็ ที่หนองขาวเนี่ย ก็จะมีขนมที่อร่อยด้วยก็คือขนมตาลนะคะก็แม่ค้าเนี่ยเขาทำ อ่าใหม่ๆสดๆเลยนะคะอ่าพูดถึงขนมตาลนะคะ
แยกนี้แยกไปเลี้ยวอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร
ค่ะแล้วก็ทางแยกนี้นะคะที่ท่านได้เห็นนะคะก็จะเข้าไปที่ อ่า
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรนะคะอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์นะคะอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ นี่น้ำตาล
ก็จะมีการจัดงานประจำปีทุกปีนะคะแต่ช่วงนี้โควิดนะคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะ เทศกาลหรือว่างานต่างๆพิธีการต่างๆที่เคยจัดเนี่ยก็มีการยุตินะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะเราก็ต้องผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะต้องสู้ๆนะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับ ท่านที่ต้องสูญเสียนะคะ ญาติหรือว่าคนที่ท่านรักนะคะจากสถานการณ์โควิดไอ้เจ้าโรคร้ายนี่แหละนะคะยังไงดูแลเรื่องราวของสุขภาพกันนะคะที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปเนี่ย แอลกอฮอล์แล้วก็แมสเนี่ยเราต้องสวมตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็สมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยพูดถึงนะคะ จริงๆแล้วสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยมีดีนะคะเยอะ เยอะแยะเลยนะคะลองไปศึกษาดูนะคะ ก็ จะสามารถช่วยรักษาแล้วก็ช่วยต้านโควิดได้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่เห็นเนี่ยตัวหลักสำคัญที่เห็นนะคะในการ การดูแลรักษาโดยใช้สมุนไพรก็คือกระชายโหนี่กระชายนี่ช่วงนี้ก็แพง ยังทองเลยนะแม่ค้าพ่อค้าบางทีเขาก็ถือโอกาสนะคะขึ้นราคานะคะแต่จริงๆกระชายในไร่เนี่ยนะคะ เพราะว่าที่เราได้ไปซื้อมานะคะเนี่ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะคะในไร่เนี่ยยังอ่าเง่ากระชายที่เราจะนำมาปลูกเนี่ย กิโลไม่ถึงห้าสิบบาทเองนะคะแต่พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้เขาก็มาทำราคาก็อย่างว่าเลยนะก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขาแล้วแต่ยังไงก็อย่าขึ้นราคากันเยอะนะคะเพราะว่าสงสารคนที่นะคะอยากจะอ่ากินกระชายนะคะแต่ก็ต้องแพงเหมือนกันนะกิโลนี้เกือบสองร้อยเลยแล้วก็ช่วงนี้รายได้ไม่ไม่ก็ไม่ค่อยมีกันด้วยนะคะก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะก็ อยากจะให้มีกลุ่มนะคะที่เขา นะคะออกมาจำหน่ายนะคะออกมาจำหน่ายรวมตัวกันแล้วก็ขายในราคาไม่แพงนะคะให้เราได้ทานกันนะคะแล้วก็ยังมีฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะก็ใช้ได้แต่ต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะหรือว่าสอบถามผู้ที่เขามีความชำนาญในด้านแพทย์แผนไทยนะคะท่านก็จะใช้ได้อย่างถูกวิธีกระชายฟ้าทลายโจรนะคะก็สามารถทานได้นะคะแล้วก็ยังมีสูตรนะคะ สูตรที่เขาไว้อบหรือว่าไอนะคะที่เราสามารถสูดดมเข้าไปได้ก็จะทำให้ปอดของเราดีด้วยแล้วก็ทำให้เราได้สูดสมุนไพรเข้าไปด้วยนะคะก็มีกระชาย แล้วก็ใบส้มปล่อย หัวหอม แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้นี่ใช้ตะไคร้หอมหรือว่าใช้ตะไคร้บ้านที่ว่าเขาไว้ ทำเครื่องแกงก็ได้นะคะแล้วก็ขิงข่า นะคะ ทุบทุบเข้าไปนะคะแล้วก็ พิมเสนการบูรโรยนะคะ ตอนที่น้ำเดือดแล้วที่เราต้มสมุนไพรนะคะเราก็สามารถที่จะต้มแล้วก็สูดหายใจเข้าไปได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มี หม้อต้มเราก็ใช้หม้อข้าวได้นะคะหม้อหุงข้าวเนี่ยต้มให้เดือดนะคะเราก็ ใช้ผ้าห่มหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดมีผ้าเนี่ยก็คลุมโปงนะคะแล้วก็สูดเข้าไปให้เต็มปอดเวลาที่เราต้มสมุนไพรเดือดๆแล้วนะคะจะทำให้เราหายใจโล่งสะดวกแล้วก็ตัวสมุนไพรเนี่ยเขาก็จะไปช่วยดูแลรักษาภายในของเราด้วยนะคะ จริงๆแล้วสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยนะคะดีนะคะเราโชคดีนะคะที่มีภูมิประเทศที่ดีแล้วก็สามารถปลูกพืชสมุนไพรได้เยอะแยะเลยนะคะท่านลองศึกษาดูนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ รู้ว่าตัวเองอาการไม่ค่อยดีหรือว่า รู้ว่า ตรวจแล้วเป็นผลบวกเนี่ยนะคะอาการเริ่มแรกเลยนะคะ ก็ใช้สมุนไพรกันนะคะท่านใดที่ มารักษาตัวที่บ้านหรือว่ากลับบ้านเนี่ยลองใช้สมุนไพรดูนะคะหรือว่า ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีภูมิปัญญานะคะที่เขาสามารถที่จะหา เอ่อ ยาสมุนไพรรักษาตัวเองเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลนะคะท่านผู้ชม คนสมัยก่อนเนี่ยอายุยืนมากเลยนะคะปู่ย่าตายายของเราเนี่ยอายุยืนบางทีเก้าสิบร้อยกว่าปีเนี่ยไม่เคยเป็นอะไรไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยแล้วก็เวลาที่เขาอ่าเป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะดูแลรักษาตัวเองนะคะท่านท่านลองไปศึกษาดูนะคะอ่าเรื่องราวของสมุนไพรไทยนะคะ ก็คิดว่าได้ผลแน่นอนเลยนะคะส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็ประมาณเกือบสามสิบกว่าปีแล้วที่ไม่เคยกินยาแผนปัจจุบันเลยนะคะเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็ใช้ สมุนไพรรักษาแล้วก็เรื่องราวของอาหารการกินเนี่ยค่ะเราก็ ใช้พืชผักนะคะ เป็นยารักษาโรคนะคะกินสมุนไพรด้วยนะคะก็
ห้วยสะพานละสามแยกห้วยสะพาน
ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น
เลี้ยวเข้าไร่สุขสมจิต
ทางแยกห้วยสะพานที่จะไปพนมทวนนะคะเข้า อ่าห้วยสะพานนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะไปที่ไร่ของเรานะคะ
ตรงตรงไปห้วยตรงไปพนมทวน
ถ้าเกิดว่าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นอำเภอพนมทวน แล้วก็เลยไปที่สุพรรณนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำดีแล้วบริหารจัดการเรื่องไฟนะคะ ระบบไฟแดงนะคะ ตรงนี้นะคะนี่เราก็จะเลี้ยวเข้าไร่แล้วนะคะ
เลี้ยวเข้าไร่สุจิตประมาณกิโลเมตรเศษ
ก็ประมาณ
กิโลเมตรเศษ
กิโลเมตรเศษๆนะคะ นี่นะคะ
ข้างๆวัด
นี่นะคะก็จะเข้าไปตรงวัดห้วยสะพานนะคะ
ห้วยสะพาน
อากาศนี่โอ้โห <laughs> อากาศนี่อย่าบอกใครเลยนะคะ อากาศอากาศดีดีนะคะอ่ะ ก็ อย่างที่บอกไปนะคะ การดูแลรักษา สุขภาพของเราเนี่ย เราต้องอ่าเริ่มดูแลนะคะ หรือว่าเริ่มใช้นะคะเอ่อ เป็นระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ พูดถึงกลับมาพูดถึงสมุนไพรเนี่ยที่ตัวเองได้สัมผัสนะคะ สมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยนะคะ มีเยอะแยะเลย แล้วก็การดูแลรักษาตัวเองเนี่ย สมุนไพรไทยเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะรักษาเหมือนเราทานยานะคะ ตามโรงพยาบาลหรือว่าตามร้านขายยาแล้วก็หายเลยนะคะ แต่ นะคะเมื่อเราหายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นอีก ถ้าเกิดว่าเรากินยา แผนปัจจุบันหรือว่าไปตามโรงพยาบาลนะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาโดยใช้สมุนไพรหรือว่าแพทย์แผนไทยเนี่ย เรากิน ดูแลไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าหายไหมหาย แล้วมันก็จะหายยั่งยืนด้วย แล้วก็สุขภาพของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรนี่ก็จะหายเร็วนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีภูมิต้านทานเยอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่เราใช้ยาแผนปัจจุบันเยอะๆเนี่ยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีผล ที่จะเกิดกับเราก็คือไตนะคะ ระบบไต จะเสื่อมนะคะ แล้วก็ ระบบร่างกายของเราเนี่ยก็จะแย่เลยนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยดีนะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยว
อันนี้ก็เลี้ยวทางเลี้ยวเข้าไร่แล้วนะคะท่านผู้ชม
เลี้ยวไป
เนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่นะคะ พูดถึงเอ่อก็กลับไปพูดถึงเรื่องราวของสมุนไพรกันใหม่นะคะ เนี่ย การดูแลตัวเองการใช้สมุนไพรนะคะ สมุนไพรไทยบ้านเรานะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ก็เยอะนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนั้นดูแลเรื่องราวของ อ่าสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ
ใช่
ของของเรานะคะ
ที่
ก็ ต้องดูแลรักษานะคะ จะรอให้ใครมาดูแลรักษานี่ก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าไร่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย
นี่มีไร่
ก็พยายามกินผักพืชผักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นเป็นไปได้เนี่ย
มะขามป้อม
เราก็ปลูกกินเองนะคะ
มี
พืชผักนะคะ
มีไร่มะขามป้อม
อ่า อันนี้อ่าเป็นไร่มะขามป้อมมะขามป้อมนะคะ นี่อยู่ข้างๆนะคะ
อ้าวโอ้
มะขามป้อมนี่ก็ เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ จะมีอ่ารสเปรี้ยวรสเปรี้ยวนี่ก็มีรสเปรี้ยวรสฝาดนะคะ นี่นะคะ ก็จะ ช่วย อ่า สมุนไพรของเราก็จะช่วยมะขามป้อม
แก้หวัด
แก้หวัดคัดจมูก
วิตามิน
มีวิตามินซีสูงด้วย
ซีสูง
เวลาที่ อ่า นี่
แก้ไอเจ็บคอ
แก้ไอเจ็บคอ เวลาที่เราไม่สบายนะคะ ร่างกายก็ต้องการวิตามินซีด้วย ทำไมเขาบอกว่าเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องทานส้มนะคะ ส้มนะคะ มะขามป้อมก็ทานได้นะคะ มะขามป้อมนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ
วิตามินมากกว่าส้มหลายเท่า
อ่า มะขามป้อมนี่มีวิตามินมากกว่าส้มนะคะ มีวิตามินซี มันก็จะมีรสเปรี้ยวรสฝาดนะคะ ไปในตัวเลยนะคะ นี่ทางเข้าไร่ของเรานะคะ
เพื่อฝาดผม นิดหน่อย
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
แล้วถึงเราไปถึงไร่เลย
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะ ไปถึงไร่เราเลยนะคะ ทางก็ยังเป็นทางลูกรังเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ
แล้วขวานี่ป่าชุมชน
ค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเข้าป่าชุมชนห้วยสะพานด้วยนะคะ
ขวามือ
หลายท่านที่เอ่อเคยมาเที่ยวป่าชุมชนห้วยสะพานหรือว่าเคยได้ยินหรือว่าสามารถเข้าไป search ได้ทางอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ก็
ขวามือ
เขาเรียกว่าป่าชุมชนนะคะ ในพื้นที่แห่งนี้ก็ยังมีป่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีพืชสมุนไพรด้วยนะคะ ที่ป่าชุมชนห้วยสะพานนะคะอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ คุยไปคุยมาก็ย้อนกลับไปถึงสมุนไพรไทยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เน้นเรื่องสมุนไพรนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าโควิดนะคะ โควิดเนี่ยเขาก็มีการวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่ากระชายนะคะ ก็จะช่วยต้านโควิดได้ด้วย แล้วก็ยังมีตัวยาสมุนไพรอีกหลาย ๆ ตัวเลย ถ้าลองไปศึกษาท่านลองไปเรียนรู้ดูนะคะ ท่านก็จะสามารถใช้ได้ได้ผลดีด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ค่ะก็เนี่ยค่ะ
ซ้ายมือเป็นไร่มัน
อ่ะนี่ซ้ายมือ ซ้ายมือเป็นไร่มันนะคะท่านผู้ชมนี่ทางก็อาจจะแบบว่า
ทางที่ฝูงวัว
ตะกุกตะกักขรุขระนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางก็ยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะคะ
มีฝูงวัว
อันนี้ก็
ฝูงวัว
เป็นชนบทแท้ๆนะคะ ก็อากาศดีนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นฝูงงัวด้วยนะคะ นี่โอ้โหหลายท่านเคยเห็นไหมคะนี่งัวนะหลายท่านอาจจะเคยทานเนื้อนะคะ แต่ไม่เคยเห็นงัวเป็นยังไงนะคะ นี่เมื่อสักครู่นี้ค่ะก็เลี้ยงงัวไว้นะคะนี่
ตรงนี้ชัด
นี่นี่เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะไร่มันนะคะ ไร่มัน ปลูกมันสำปะหลังนี่แหละค่ะมันสำปะหลังจะเป็นลักษณะต้นอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดหนึ่งนะคะ ก็โอ้โหทำอะไรนี่ก็ไม่ค่อยจะได้ผลผลิตเลย ต้องต้องมีน้ำนะคะท่านผู้ชม ก็ที่ไร่ของเรานะคะ เราก็เริ่มแบบว่าเริ่มที่จะเข้ามาทำ อ่าที่พักนะคะ แล้วก็เริ่มมาทำเรื่องราวของเกษตรผสมผสาน แล้วก็ปลูกพืชสมุนไพรด้วยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้บ่อบาดาลมาหนึ่งลูกนะคะ
เริ่ม
ก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานทรัพยากร อ่าน้ำบาดาลนะคะอ่า จังเขตสองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ ก็เข้ามาดูแลนะคะ เรื่องราวของระบบน้ำนี่โอ้โหทางเข้าไร่ของเราไร่มันนะคะนี่ <laughs> นะคะนี่ อากาศดีค่ะท่านผู้ชมถึงร้อนแต่ก็อากาศดีนะคะ ตรงเนี้ยมันหายใจได้แบบว่าโล่งปลอดโปร่งสบายเลยนะคะ เพราะว่า
ลมแรงเลย
ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ ตรงนี้ไม่มีผู้คนนะคะ มีแต่เรากับไร่นะคะ นี่นี่นะคะ นี่ก็เราวางโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ก็ก่ออิฐไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะถึงไร่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นปอเทืองนะคะ ปอเทืองทำไมถึงปลูกปอเทืองที่ว่างเนี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นไร่มันนะคะท่านผู้ชม ไร่มันก็ให้อาเขาทำมันไว้อยู่หลายปีเลยนะคะ พอดีพ่อเขา ยกที่ให้นะคะ เป็น สิทธิ์ของเราแล้วนะคะ เราก็ตอนนี้มาทำเรื่องราวของเกษตรนะคะ แล้วก็ เราก็ต้องมีการ เขาเรียกว่ามีการปรับปรุงพื้นที่นะคะ ปรับปรุงพื้นที่ เพราะว่าการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันก็ทำให้ดินเสื่อมโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นในก่อนที่เราจะมาทำการเกษตรเนี่ย เราก็ปลูกปอเทืองนะคะ เพราะว่าปอเทืองเนี่ยมันจะมีธาตุไนโตรเจน แล้วก็ทำให้ดินดีด้วย แล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะท่านผู้ชม ก็ตรงนี้นะคะ รอบๆของเราเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอ่าได้เห็นนะคะ จะเป็นไร่มันนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าแล้ว ตรงนี้เราก็ปรับเปลี่ยน นะคะ มาทำสวนเกษตรผสมผสาน ตอนนี้ลง มีมะม่วงนะคะ แล้วก็ที่เราปลูกไว้ก็มีมะพร้าว นี่ถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้ก็ได้ทานแล้วนะคะ เก็บไป กินหลายครั้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไผ่ไว้ด้วย ไผ่ก็จะทำให้ดินดีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็รอดปลอดภัยนะคะจากโควิดนะคะก็ขอให้ทุกท่านนั้นสู้ๆนะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมหรือว่าทำอะไรในไร่เนี่ยก็จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้ต้องขอสวัสดีนะคะ